เสียงพลุเฉลิมฉลองได้เงียบลงแล้ว งานเลี้ยงเลิกรา ผู้คนแยกย้าย เหลือทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังของความสนุกสนาน และความเงียบที่น่าอึดอัด คุณแน่ใจหรอว่าในช่วงเวลาแห่งความสุขที่ผ่านมา ไม่มีเรื่องราวสยองขวัญ แทรกตัวอยู่ในเงามืดของแสงไฟเหล่านั้น ประเดิมศักราชใหม่กับเรื่องเล่าควันหลงปีใหม่ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ในย่ำค่ำย่ำขวัญ อี พี สามสิบเอ็ด ท่ามกลางเสียงพลุและเสียงเฮฮาของคืนข้ามปี ใครจะคิดว่ามีความเงียบที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนตัวอยู่ อ้อม แม่บ้านโรงแรมที่กำลังวิ่งวุ่นกับงานบริการ ได้รับออเดอร์ให้ไปส่งเครื่องดื่มในห้องพักชั้นบน แต่เมื่อประตูห้องนั้นเปิดออก เสียงเพลงและเสียงพลุจากภายนอกกลับถูกตัดขาด เหลือเพียงกลุ่มคนที่นั่งปาร์ตี้กันอย่างเงียบเชียบ พบกับความจริงที่ทำให้อ้อมต้องเข่าทรุด ในเรื่อง ปาร์ตี้ ห้องปิดตาย
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณอ้อมที่ทำงานแม่บ้านโรงแรมมาเล่าให้ฟังครับ แกเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานี่เอง แกทำงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เป็นโรงแรมเก่าแก่หน่อย แต่ก็มีชื่อเสียง คืนวันสิ้นปี แขกพักเต็มทุกห้อง งานแม่บ้านคือนรกแตกมาก วิ่งส่งผ้าเช็ดตัว ส่งน้ำดื่ม ส่งเตียงเสริมกันทั้งคืน ตอนนั้นเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้านาที อีกแค่สิบห้านาทีจะเข้าปีใหม่ อ้อมกำลังเข็นรถเก็บของ เตรียมจะพักเบรกไปดูพลุ จู่ๆวิทยุจากฟรอนต์ก็ดังขึ้น แม่บ้านคะ รบกวนเอาถังน้ำแข็งกับแก้วไวน์สี่ใบ ไปส่งที่ห้องหนึ่งสองศูนย์เก้าหน่อยค่ะ แขกโทรมาตามยิกๆเลย บอกจะรีบฉลองเขาดาว อ้อมก็ถอนหายใจ โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบขึ้นไปให้ แกก็จัดของใส่ถาด แล้วกดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นสิบสอง ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของโรงแรม พอลิฟต์เปิดที่ชั้นสิบสอง บรรยากาศมันเงียบ ทั้งที่ชั้นอื่นๆ แขกจะเปิดประตู เดินไปมา หรือมีเสียงเพลงเสียงหัวเราะดังลอบออกมา แต่ชั้นนี้เงียบกริบ ทางเดินปูพรมสีน้ำเงินทอดยาว ไฟทางเดินดูสลัวสลัวกว่าชั้นอื่น อ้อมเข็นรถไปหยุดที่หน้าห้องหนึ่งสองศูนย์เก้า แกได้ยินเสียงเพลง เป็นเพลงสุนทราภรณ์เก่าๆ ดังแว่วๆออกมาจากในห้อง พร้อมกับเสียงคนคุยกันพึมพำพึมพำ ก๊อก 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 Room service ค่ะนำน้ำแข็งมาส่งค่ะ เสียงในห้องเงียบไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงพูดสวนออกมา เข้ามาเลยจ้า ประตูไม่ได้ล็อก อ้อมก็เปิดประตูเข้าไป ในห้องนั้นจัดแต่งด้วยลูกโป่งสีเงินสีทอง มีสายรุ้งห้อย ดูเหมือนงานปาร์ตี้ปีใหม่ย้อนยุค กลางห้องมีโซฟาชุดใหญ่ มีคนนั่งอยู่สี่คน ผู้ชายสอง ผู้หญิงสอง แต่งตัวดี ใส่สูท ใส่ชุดราตรี พวกเขานั่งหันหลังให้อ้อม หันหน้าไปทางทีวี ที่กำลังถ่ายทอดสดบรรยากาศเขาดาว แต่ที่แปลกคือ พวกเขานั่งนิ่งมาก ไม่ขยับตัว ไม่คุยกัน และที่สำคัญ ในห้องนั้น เหม็นอับ รุนแรงมาก เหมือนห้องที่ไม่ได้เปิดระบายอากาศมาเป็นปี อ้อมพยายามไม่คิดมาก รีบเดินเอาถังน้ำแข็งกับแก้วไวน์ไปวางตรงโต๊ะรับแขกข้างหน้าพวกเขา ขออนุญาตวางตรงนี้นะคะ อ้อมพูด ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครหันมามอง ทุกคนยังคงจ้องทีวีตาไม่กระพริบ อ้อมเหลือบไปเห็นแก้วไวน์บนโต๊ะ ในแก้วมีน้ำสีแดงเข้มที่ดูข้นคลัก ไม่เหมือนไวน์ปกติ และที่พื้นข้างๆโซฟา อ้อมเห็นรอยน้ำ เป็นรอยน้ำเปียกๆ ไหลเป็นทางยาวมาจากระเบียงห้อง ลากยาวมาจนถึงที่โซฟาที่พวกเขานั่งอยู่ อ้อมเริ่มขนลุก รู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่น่าอยู่แล้ว สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะคะ อ้อมพูดตัดบท แล้วรีบหันหลังเดินจ้ำอ้าวออกจากห้องทันที พอก้าวพ้นประตู แกก็ได้ยินเสียง ขอบใจนะ เสียงมันเย็นเยือกดังมาจากข้างหลัง อ้อมรีบปิดประตู แล้วลงลิฟต์มาที่ล็อบบี้ข้างล่าง พอลงมาถึงนาฬิกาก็บอกเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น พอดี เสียงพลุดังสนั่นหวั่นไหว พนักงาน front จับมือกระโดดโลดเต้น Happy New Year อ้อมเข้าไปหาพนักงานต้อนรับ กะจะบ่นเรื่องแขกห้อง หนึ่งสองศูนย์เก้า สักหน่อย น้อง แขกห้อง หนึ่งสองศูนย์เก้า น่ะ แปลกๆ นะ ห้องก็เหม็นอับ แล้วแถมทำน้ำหกเลอะเทอะเต็มพื้นเลย พรุ่งนี้บอกแม่บ้านเช้าขึ้นไปเคลียร์ด้วยนะ น้องพนักงานทำหน้างง แล้วหันไปคีย์คอมพิวเตอร์ พี่อ้อม จำผิดห้องหรือเปล่า ห้อง หนึ่งสองศูนย์เก้า เนี่ยนะ ใช่สิ ก็พี่เพิ่งลงมาเนี่ย เขาโทรมาสั่งน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ น้องพนักงานหน้าซีด หันหน้าจอคอมมาให้อ้อมดู พี่อ้อม ห้อง หนึ่งสองศูนย์เก้า เนี่ย มันปิดปรับปรุงมา สาม เดือนแล้วนะพี่ ตั้งแต่ที่มีท่อน้ำร้อนระเบิด แล้วฝ้าเพดานถล่มลงมาทับ ทับแขกเสียชีวิตไปสี่คนนะพี่ จำไม่ได้เหรอ อ้อมยืนตัวแข็งทื่อ มือไม้เย็นเฉียบ
แต่แต่พี่เพิ่งเข้าไป มีคนอยู่จริง ๆ นะสี่คนนั่งดูทีวีอยู่ เพื่อความแน่ใจ หัวหน้าแม่บ้านกับรปภเลยตัดสินใจขึ้นไปดูพร้อมกับอ้อมอีกรอบ พอเปิดประตูห้อง หนึ่งสองศูนย์เก้า เข้าไป สภาพห้อง มืดสนิทและว่างเปล่า ไม่มีลูกโป่ง ไม่มีสายรุ้ง เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นถูกคลุมด้วยผ้าขาว ฝุ่นเกาะหนาเตอะ กลิ่นเหม็นอับลอยคลุ้ง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องยืนช็อกจนเข่าอ่อน คือที่โต๊ะรับแขกนั้น ท่ามกลางฝุ่นหนาๆนั้น มีถังน้ำแข็งและแก้วไวน์สี่ใบที่อ้อมเพิ่งเอามาส่ง วางอยู่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วน้ำแข็งในถังยังละลายไม่หมดด้วยซ้ำ บนผ้าขาวที่คลุมโซฟาอยู่นั้น มีรอยก้นของคนนั่งยุบลงไปสี่รอยชัดเจนเลย และที่พื้นมีรอยเท้าเปียกน้ำเดินจากระเบียงมา มาหยุดที่โซฟานั้น หัวหน้าแม่บ้านรีบสั่งให้ทุกคนออกจากห้อง แล้วล็อกกุญแจทันที ไม่มีใครพูดอะไรกันอีกเลย อ้อมมารู้ทีหลังว่าสี่คนที่เสียชีวิตในห้องนั้น เป็นกลุ่มเพื่อนที่มาปาร์ตี้กัน แล้วเกิดอุบัติเหตุท่อน้ำร้อนระเบิด จนฝ้าเพดานถล่มลงมาทับ และคืนนี้พวกเขาก็คงอยากจะกลับมาฉลองปีใหม่ ส่งท้ายเป็นครั้งสุดท้าย ในห้องเดิมที่พวกเขาเคยมีความสุขที่สุดก่อนจะจากไป
เรื่องแรกคือความเงียบที่ซ่อนอยู่ในห้องปิดตาย แต่สำหรับเรื่องต่อไป มันคือเสียงอึกทึกที่ดึงดูดให้เบิ้ลไรเดอร์หนุ่ม ขี่รถเข้าไปหา เพื่อส่งออเดอร์สุดท้ายก่อนข้ามปี ในปาร์ตี้ข้ามปี เรื่องนี้เป็นเรื่องของเบิ้ลน้องไรเดอร์ คืนวันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม ใครๆเขาก็หยุดฉลองกัน แต่พวกไรเดอร์นี่คือนาทีทองเลย ออเดอร์เด้งรัวๆ ถ้ารอบก็บวกเพิ่ม เบิ้ลมันก็กะว่าจะวิ่งโกยเงินให้คุ้ม แล้วค่อยกลับไปฉลองกับแฟนตอนดึกๆ เวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาที ใกล้จะได้เวลาเขาน์ดาวน์แล้ว เบิ้ลกำลังจะกดปิดแอปเพื่อกลับบ้าน แต่จู่ๆ ก็มีออเดอร์เด้งขึ้นมา เป็นร้านสะดวกซื้อ รายการของคือเหล้าสองกลม โซดา และน้ำแข็งถุงใหญ่ ระยะทางไปส่งไม่ไกลมาก อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเก่าๆแห่งหนึ่ง เบิ้ลเห็นว่ามันเป็นทางผ่านกลับบ้านพอดี และลูกค้าทิปหนักด้วย มันเลยกดรับงาน กะเป็นงานปิดท้ายปี เบิ้ลรีบไปรับของแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปที่บ้านลูกค้า ตอนนั้นบรรยากาศในเมืองมันคึกคักมาก เสียงพลุเริ่มดังปังๆ บางบ้านก็เปิดเพลงเสียงดัง เตรียมตัวนับถอยหลังกัน
เบิ้ลขี่รถเข้าไปในหมู่บ้านเป้าหมาย หมู่บ้านนี้ไม่ใหม่มากและเงียบ ไฟทางติดติดดับดับๆ แต่พอขี่เข้าไปสักพัก เบิ้ลก็ได้ยินเสียงเพลง เป็นเพลงแดนซ์จังหวะมันๆ ดังออกมาจากบ้านหลังสุดท้ายในซอยตัน โห จัดหนักจัดเต็มเว้ย บ้านนี้ เบิ้ลคิดในใจ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น มีรั้วรอบขอบชิด ไฟในบ้านปิดมืด แต่มีไฟเทควิบวับ วิบวับ สาดส่องออกมาจากหน้าต่างชั้นล่าง เบิ้ลขี่ไปจอดหน้าประตูรั้ว เห็นเงาคนเต้นยึกยักยึกยักผ่านผ้าม่านหน้าต่าง ดูท่าทางจะเมากันได้ที่แล้ว เบิ้ลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาลูกค้า ตูด ตูด ครับพี่ ไรเดอร์มาถึงแล้วนะครับ เอาของมาส่งครับ ปลายสายมีเสียงเพลงดังลั่นแทรกเข้ามา เสียงผู้ชายตะโกนแข่งกับเสียงเพลง เออเออ น้องวางไว้บนโต๊ะม้าหินหน้าบ้านเลย ประตูไม่ได้ล็อก เดี๋ยวพี่ออกไปเอา กำลังนับถอยหลังกันอยู่ เบิ้ลวางสายแล้วลองผลักประตูรั้ว มันไม่ได้ล็อกจริงๆ เขาหิ้วถุงน้ำแข็งกับเหล้าเดินเข้าไปในบ้าน ตรงสนามหญ้าหน้าบ้านมีโต๊ะม้าหินอ่อนอยู่ตัว บนโต๊ะมีขวดเหล้าเปล่า จานกับข้าววางระเกะระกะเต็มไปหมด เหมือนกินกันมาตั้งแต่หัวค่ำ แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกแปลกๆ คือ กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นอาหารหรือกลิ่นเหล้า แต่มันเป็นกลิ่นไหม้ เหมือนกลิ่นยางรถยนต์เผา หรือกลิ่นพลาสติกไหม้ไฟ ลอยอบอวลไปทั่วบริเวณ เขาวางของลงบนโต๊ะ สายตาก็เหลือบมองเข้าไปในตัวบ้าน ผ่านหน้าต่างบานเกล็ด เขาเห็นเงาคนประมาณ หกถึงเจ็ด คนกำลังเต้นกันสุดเหวี่ยง แต่ท่าเต้นของพวกเขามันดูแปลก มันดูกระตุก แขนขาบิดงอผิดธรรมชาติ เหมือนหุ่นเชิดที่เชือกพันกัน หรือคนกำลังดิ้นทุรนทุรายมากกว่าคนเต้นมากกว่า ตอนนั้นเวลาในโทรศัพท์ของเบิ้ลบอกเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที อีกหนึ่งนาทีจะเข้าสู่ปีใหม่ เสียงเพลงในบ้านเร่งจังหวะเร็วขึ้น เร็วขึ้น และเสียงคนในบ้านก็นับถอยหลังพร้อมกัน สิบ เก้า แปด เบิ้ลยืนตัวแข็งทื่ออยู่หน้าบ้าน เขารู้สึกขนลุกซู่โดยไม่มีสาเหตุ บรรยากาศมันกดดันแปลกๆ ทั้งที่ควรจะสนุก เจ็ด หก ห้า เสียงนับถอยหลังนั้นมันไม่ได้ฟังดูสนุกสนาน แต่มันฟังดูโหยหวน เหมือนคนตะโกนด้วยความเจ็บปวด สี่ สาม สอง เบิ้ลเริ่มก้าวถอยหลัง เตรียมจะวิ่งไปที่รถ หนึ่ง Happy New Year ทันทีที่สิ้นเสียงตะโกน พรึบ ไฟเทงในบ้านดับวูบลง เสียงเพลงเงียบกริบ ความเงียบเข้ามาปกคลุมทันที และในวินาทีนั้น พลุปีใหม่จากข้างนอกก็จุดขึ้นพอดี ปั้ง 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 แสงจากพลุสว่างจ้า สาดส่องเข้ามาในบริเวณบ้านหลังนั้น ภาพที่เบิ้ลเห็นตรงหน้าทำให้เขาแทบช็อก บ้านที่เมื่อกี้ยังดูเป็นบ้านปกติ มีไฟเทค มีเสียงเพลง ตอนนี้ภายใต้แสงพลุ มันคือซากบ้านร้างที่ถูกไฟไหม้จนดำเป็นตอตะโก ประตูหน้าต่างหลุดร่วงลง คานบ้านหักพังลงมา ผนังดำเมี่ยมไปด้วยเขม่าวควัน ไม่มีโต๊ะม้าหินอ่อนที่มีจานชามวางอยู่ มีแต่ซากปูนหักๆ และที่หน้าต่างบานนั้น บานที่เบิ้ลเห็นเงาคนเต้น ไม่มีใครอยู่ มีแต่รอยคราบเขม่าวสีดำที่ติดอยู่ตรงขอบหน้าต่าง เบิ้ลขาอ่อนทรุดลงไปกองกับพื้น ถุงน้ำแข็งกับเหล้าหล่นลงบนพื้นหญ้าที่รกทึบ กลิ่นเหม็นไหม้แรงขึ้นจนแสบจมูก และท่ามกลางเสียงพลุที่ดังสนั่นข้างนอก หูของเบิ้ลได้ยินเสียงมาจากในซากบ้านที่มืดมิดนั้น ไม่ใช่เสียงเพลง แต่เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ร้อน ร้อน เปิดประตูให้หน่อย ออกไม่ได้ เสียงนั้นดังระงม ผสมกับเสียงไม้ลั่งเปรี้ยเปรี้ย เหมือนไฟกำลังลุกไหม้อยู่ ทั้งที่ไม่มีไฟ เบิ้ลไม่รอฟังอะไรอีกแล้ว เขาตะเกียกตะกายลุกขึ้น วิ่งไปที่รถมอเตอร์ไซค์ สตาร์ทรถแล้วบิดหนีออกมาชนิดที่ว่าล้อฟรีทิ้งฝุ่นตลบ เบิ้ลขี่รถกลับมาถึงบ้านด้วยสภาพที่หน้าซีด แฟนถามว่าเป็นอะไรก็พูดไม่ออก เช้าวันปีใหม่ เบิ้ลลองไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวหมู่บ้านนั้น พอเล่าลักษณะบ้านให้ฟัง อ๋อ บ้านหลังท้ายซอยนั่นน่ะเหรอ น้องไม่รู้เหรอ เมื่อสามปีก่อน คืนวันเขาดาวนี่แหละ วัยรุ่นเขาจัดปาร์ตี้กัน แล้วจุดไฟพลุเล่นในบ้าน ไฟไหม้คลอกตายกันทั้งแก๊ง ห้าศพ หนีออกมาไม่ได้เพราะติดเหล็กดัด เบิ้ลฟังจบก็ขนลุกซู่ สรุปก็คือ ออเดอร์ที่เบิ้ลรับเมื่อคืน เหล้า โซดา น้ำแข็ง แล้วเบิ้ลก็บอกว่าเงินค่าจ้างกับค่าของที่โอนเข้ามาในแอป พอกดดูชื่อคนโอน มันเป็นชื่อบัญชีที่ถูกระงับไปนานแล้ว แต่เงินมันดันเข้าจริงๆ เหมือนเป็นแต้เอียผีบอก รับขวัญปีใหม่ให้เบิ้ลที่อุตส่าห์มาร่วมงาน
และสิ่งที่มันจำได้แม่นที่สุดก็คือ ตอนที่มันวางของลงบนโต๊ะม้าหิน มันรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาแตะที่หลังมือมันเบาๆ เหมือนจะรับของ ตอนนั้นมันนึกว่าลมพัด แต่พอมารู้ความจริงแล้ว มันเลยมั่นใจว่า นั่นคือมือของหนึ่งในผู้ร่วมงานปาร์ตี้คนหนึ่งที่ออกมารับของขวัญปีใหม่ชิ้นสุดท้ายจากคนอย่างมันนั่นเอง
และนั่นคือทั้งหมดของ อี พี สามสิบเอ็ด คำกล่าวที่ว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา อาจใช้ไม่ได้กับทุกดวงวิญญาณ บางครั้งความตายก็หยุดยั้งความต้องการที่จะเฉลิมฉลองไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในห้องที่ปิดตายไปแล้ว หรือในบ้านที่ถูกไฟไหม้ไปนานแล้ว พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ในช่วงเวลาเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณที่ประเดิมศักราชใหม่ โดยการมาร่วมงานเลี้ยงสยองขวัญกับเรา ฝากกดติดตามช่องย่ำค่ำย่ำขวัญ เพื่อที่เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนคุณในทุกค่ำคืน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ขอบคุณครับ